สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะอันนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวอันจะมาเปิดกล่องแล้วก็รีวิวนะคะ เครื่องสำอางจากแบรนด์ BROWIT by น้องฉัตรนะคะคืออันได้ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์มานะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันด้วยดีกว่านะคะ เผื่อว่ามันมีตัวไหนที่เพื่อนๆกำลังสนใจอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้ก็เดี๋ยวจะได้เก็บรีวิวของอันนะคะ ไปพิจารณาในการซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ และนี่นะคะก็คือกล่องที่อันได้รับมานะคะ ข้างในเนี่ยอันได้เครื่องสำอางมาทั้งหมดอ่ะห้าชิ้นนะคะ ก็จะมีทั้งคิ้วแบบฝุ่นนะคะ palette contour highlight มาสคาร่าอายไลเนอร์สองหัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Glit and Glow ก็คือเป็นเหมือน eyeshadow glitter นะคะ ก็เดี๋ยวอันจะมารีวิวทั้งหมดนี้ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คิ้วกันก่อนเลยนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เขียนคิ้วมานะคะ หน้ามันก็เลยจะดูแบบเฮ้ยแปลกๆนะ ตัวที่อันได้มานะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ BROWIT by น้องฉัตร Easy Drawing Brow Shadow สี Soft Brown นะคะ ตัวเนี้ยอันอะใช้ตั้งแต่ตัวที่เป็นแพ็กเกจเก่าแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆ เป็นตัวคิ้วฝุ่นที่ชอบที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาแล้วนะคะ แล้วตัวเนี้ยเป็นแพ็กเกจใหม่เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ แกะออกมานะคะก็จะเป็นตัวตลับสีทองแบบนี้นะคะ ดูสวยดูแพงมากๆเลยนะ ข้างในก็จะเป็น Brow Shadow สองสีนะคะ มีสีน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลกลางนะคะกระจกบานใหญ่แถมแปรงเล็กๆ แบบนี้มาให้นะคะเพื่อนจะบอกว่าแปรงตัวนี้มันเล็กมากๆนะ แต่ว่ามันสามารถที่จะเขียนคิ้วได้ทั้งแบบคมกริบแบบสายฝอเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบฟุ้งๆก็สามารถทำได้นะคะเดี๋ยวจะเริ่มจากการใช้สีน้ำตาลอ่อนตรงนี้ก่อนนะคะ ตามด้วยสีน้ำตาลกลางนะคะ มันจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะ pigment สีตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะ สามารถที่จะใช้ตัวเดียวเดี่ยวๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ดินสอเลยนะ ถึงแม้จะเป็นแบบฝุ่นนะคะ แต่ว่าเขาติดทนมากๆเลยนะ อยู่ติดตลอดทั้งวัน จะเขียนให้มันเป็นธรรมชาติก็ได้ หรือว่าจะให้มันดูแบบชัดคมแบบนี้ก็สามารถทำได้เลย ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะเดี๋ยวต่อกันที่ตานะคะ ตัวที่อันได้มานะคะ จะเป็นตัวนี้ BROWIT by น้องฉัตร Glit and Glow Eye Glitter สี Cherry Gold นะคะ คือตัวนี้ก็จะเป็น glitter Eyeshadow ที่แบบให้ความเล่นแสงแบบสุด แล้วก็ให้ pigment สีที่ชัดมากๆ เดี๋ยวอันจะแกะให้ดูนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อันใช้อยู่แล้วนะคะ ซื้อแบบแทบจะครบทุกสีแล้วนะ ตัวแท่งข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแท่งเล็กๆเรียวๆ สามารถที่จะพกพาได้ง่ายนะคะ แล้วก็หัวพู่กันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ swatch ให้ดูนะคะว่าเนื้อสีเขาเป็นยังไงนะ มี glitter ที่ค่อนข้างชัดเจนเล่นแสงมากๆเลยนะ ดูดิแดนจะลงให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะ พอลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้นิ้วเกลี่ยได้เลย คือตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราลงอ่ะอันแนะนำว่าให้เรารีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแห้งเร็ว แต่ว่าข้อดีคือมันจะติดทนมากๆเลยนะ พอเวลาแห้งไปแล้วคือมันจะติดผิวไม่ขยับไปไหนเลยนะ เปลือกตาก็จะดูมีสีขึ้นมาแล้วก็เล่นกับแสงมากๆเลยนะคะ ก็จะได้มิติของดวงตานะคะ เห็นเป็นสีแล้วตัว shimmer glitter ที่มันเด่นออกมานะคะ ตาเราก็จะดูมีมิติถึงแม้ว่าเราจะใช้แค่ตัวเดียวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งตาแบบมี glitter shimmer วิงวิงเยอะๆนะคะ เพราะว่า glitter ตัวนี้คือสวยมากๆเลย แล้วตัวแท่งนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ที่อายไลเนอร์เลยนะคะ ตัวที่อันได้มาจะเป็นตัวนี้นะคะ BROWIT by น้องฉัตร High Technique Duo Eyeliner นะคะ ตัวนี้จะเป็นอายไลเนอร์แบบสองฝั่งนะอันจะแกะให้ดูว่าข้างในตัวแท่งเขาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ จะเป็นแท่งสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้สีทอง แล้วเขาก็จะมีฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นหัวเมจิกปากกาแบบนี้นะคะ นี่ ฝั่งปากกานะคะ ก็สามารถที่จะวาดเส้นให้หนาก็ได้หรือเล็กก็ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวดินสอแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือจะบอกว่าเขียนนุ่มมากๆเลยนะ ที่เป็นฝั่งดินสอเนี่ยเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำได้ทั้งเป็นลุคที่ดูธรรมชาติเบาๆ หรือว่าเป็นลุคที่ดูคมเข้มก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ใช้ฝั่งที่เป็นดินสอลงเป็นเส้นอายไลเนอร์แบบฟุ้งๆบางๆก่อนนะคะ เนื้อตัวนี้ลื่นมากแล้วก็นุ่มมากนะคะ วาดเขียนได้ง่ายมากๆเลยนะ ไม่เจ็บตาเลยอะ ตาฝั่งนี้ก็จะดูแบบคมขึ้นนิดนึงนะคะ อันจะใช้ฝั่งที่เป็นพู่กันเมจิกแบบนี้นะคะ ลงทับเส้นอายไลเนอร์ไปอีก เป็นในในช่วงของ wing ให้มันดูชัดมากขึ้นนะคะ สีดำก็คือดำสนิทเลยนะ มันก็จะต่างกันว่าฝั่งนั้นมันจะดู soft กว่า ฝั่งนี้มันจะดูคมและชัดมากกว่านะคะ และตัวนี้อันทดสอบโดยการเขียนแล้วก็ไปออกกำลังกายแบบเหงื่อซกเลยนะ คือเขาไม่แพนด้าเลยเว้ย เพราะว่าปกติแล้วว่าอันเป็นคนที่ขอบตาเปลือกตาเนี่ยค่อนข้างที่จะมันนะคะ แล้วเวลายิ้มอ่ะหน้ามันจะพับเข้ามาหากัน แล้วตรงเนี้ยก็คือจะเปื้อนได้ง่ายถ้าเกิดว่าตัวไหนที่แบบไม่ waterproof นะคะ ตัวนี้ติดทนได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กันน้ำกันเหงื่อตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะ liner เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่ากันนะคะ ให้ขนตาเด้งๆเนาะตัวเนี้ยเป็นตัวที่อันรีวิวไปแล้วแล้วอันบอกว่าอันชอบมากๆเลยนะ ตัวนี้คือ BROWIT by น้องฉัตร My Everyday Mascara นะคะ คือตัวนี้จะเป็นมาสคาร่ารุ่นใหม่ เพราะว่าตัวเก่าก็คือจะเป็นมาสคาร่าสองหัวใช่ไหมแต่อันอะรีวิวไปแล้วแล้วอันบอกว่าอันอะชอบตัวนี้มากกว่าตัวเก่าอีกนะ เพราะว่าหัวแปรงมันพิเศษมาก เดี๋ยวพิเศษยังไงเดี๋ยวให้ดูนะ มาดูกันที่ packaging ก่อนนะคะ เขาเป็นแท่งสีทองสกรีนสีดำนะคะ หัวแปรงของเขามันจะเป็นเหมือนหวีนะคะ แล้วก็ตรงปลายตรงเนี้ยมันจะมีความโค้ง ซึ่งมันดีมากๆเวลาที่อันปัดเข้าไปที่หัวตาหรือแบบหางตาในซอกซอยอะไรเงี้ย คือมันเข้าได้ถึงมากๆเลยนะ แล้วให้ผลลัพธ์ขนตาที่แบบสวยมากๆ โอเค เดี๋ยวอาจจะปัดให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันสวยยังไงนะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากการปัด My Everyday Mascara นะคะ เน้นในเรื่องของการเรียงตัวสวยนะคะ ต่อความยาวนะคะทำให้ตาเราดูเปิดดูใสมากขึ้นนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เขาติดทนมากๆเลยนะคะกันน้ำกันเหงื่อนะ เวลาผ่านไปหลาย ๆ ชั่วโมงเขาก็ไม่ทำให้ขนตาเราตกหรือแฟบลงมานะคะ อันก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองมาสคาร่าตัวนี้นะคะ อยากให้ไปลองมากๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะถึงตัวสุดท้ายนะคะที่อันได้มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะตัวนี้คือ BROWIT by น้องฉัตร Highlight and Contour Pro Palette ตัว packaging ก็จะเป็นตลับสีทองก็มีสกรีนสีดำตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะเขาก็จะมีเป็นเนื้อ shimmer สำหรับไฮไลท์นะคะ แล้วก็มีสี contour bronzer มาให้ทั้งหมด สาม สีนี้นะคะ ไล่จากสีอ่อนไปเข้มเลยนะ ปกติที่อันใช้ palette นี้นะคะ อันจะใช้ สอง สีนี้นะคะ ตรงกลางผสมกันอันรู้สึกว่าปัดแล้วมันแบบละมุนมากๆเลยนะ เกลี่ยสีได้ง่ายนะคะ สีค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้จับตัวเป็นก้อนนะนึกออกปะเพราะว่าบาง palette อะคือสีมันชัดมากๆ แต่เวลาเราปัดไปแล้วคือมันเกาะไปที่หน้าเลย มันไม่สามารถที่จะเกลี่ยได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยยิ่งเราปัดมันก็ยิ่งแบบฟุ้งกระจายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หน้าเราก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ สร้างเงาตรงเบ้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อันจะบอกอีก trick หนึ่งนะคะ ก็คือสีเข้มตรงนี้คือถ้าเกิดมาปัดบนหน้าอันนั้นมันเข้มเกินเกินไปนะคะ ทีนี้อันเลย adapt นะคะ เอามาใช้เป็นตัว eyeshadow นะคะ เดี๋ยวอันจะพับเส้นอายไลเนอร์เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้มันดูแบบฟุ้งขึ้นนะ ฝั่งนี้นะคะก็จะดูมีมิติขึ้นมาก็คือเอามาใช้แทนอายแชโดว์ได้เลยนะ ทีนี้เรามาปัดไฮไลท์กันบ้างนะคะ นี่ ก็เนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เนียนมากๆเลย คืออันน่ะชอบปัดไฮไลท์ที่มันดูแบบเป็นผิวที่ดูเงาอ่ะ อันคิดว่าเข้าได้กับทุกสีผิวแน่นอนนะคะ เพราะเขาเป็นสีออกแบบแชมเปญแชมเปญนิดนึง อันรู้สึกว่า palette เนี้ยเหมาะทั้งคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้า หรือว่าจะเป็นคนที่ pro แล้วเป็นช่างแต่งหน้าแล้ว อันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสีให้เลือกใช้ได้ในหลายเฉด เป็น contour ที่เนื้อดีมากๆค่ะ เป็นสีที่เราสามารถที่จะเกลี่ยได้ง่าย ไม่เป็นปื้นแล้วก็เนื้อสีค่อนข้างชัดกำลังดีเลยนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ BROWIT by น้องฉัตรนะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ วัตสัน บิวเทียช็อปคามาหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบวิดีโอแนวเปิดกล่องรีวิวอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้อันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย